สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ ชื่นชอบบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักบอนสีกระถางนี้กันค่ะ บอนสีกระถางนี้นะคะ เขามีชื่อว่าบอนสีเพชรพิรุณค่ะ เรามาดูลักษณะใบของบอนสีเพชรพิรุณกันนะคะ ลักษณะใบของบอนสีเพชรพิรุณนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะใบนะคะ คล้ายๆกับรูปหัวใจนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสีของใบนะคะ สีของใบนะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะเรามาดูที่สะดือของใบนะคะ สะดือของใบเพชรพิรุณนะคะ บอนสีเพชรพิรุณนะคะ จะมีสะดือของใบนะคะอออกเป็นสีแดงนะคะ หรือสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็ กระดูกของใบนะคะ ก็จะมีสีเช่นเดียวกับสะดือของใบนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่ากระดูกของใบหรือเส้นของใบนะคะ บอนสีเพชรพิรุณนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ออกชมพูเข้มนะคะ เหมือนกับสะดือของใบนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ค่อยๆไล่ออกมาจากสะดือเห็นไหมคะ ลักษณะ กระดูกของใบแล้วก็เส้นของใบนะคะ จะเป็นสีเช่นเดียวกับสะดือนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีการกัดสีนะคะจาก สะดือนะคะ แล้วก็กระดูกของใบนะคะ เป็นสีขาวๆนะคะ กระจายนะคะ กระจายเป็นแผ่นกว้างๆนะคะ ทั่วใบเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใบของบอนสีเพชรพิรุณนะคะ ก็จะมีจุดแต้มนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ออกสีแดงนะคะ หรือสีชมพูเข้มนะคะ กระจายทั่วใบเลยนะคะ ลักษณะการแต้มของเขานะคะ ก็จะเป็น จุดนะคะ คล้ายๆกับเม็ดทับทิมนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะ จะมีจุดแต้มนะคะ เป็นสีแดงนะคะ กระจายทั่วใบเลยนะคะ แล้วก็มี สี แดงชมพูนะคะ เข้มๆนะคะ คล้ายๆกับสะดือนะคะ อยู่ระหว่างหูของใบนั่นเองนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีสีนะคะ แดงหรือชมพูเข้มนะคะ อยู่ระหว่างหูของใบนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของเพชรพิรุณนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะก็ เพิ่งงอกมาใหม่นะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่านะคะตรงสะดือของเขานะคะจะ ออกเป็นสีแดงเข้มนะคะหรือชมพูเข้มมากกว่า ใบก่อนๆหน้านี้นะคะซึ่งใบก่อนๆหน้านี้นะคะใบนี้นะคะจะ มีลักษณะสะดือของใบนะคะยังไม่ค่อยเป็นสีแดงหรือสีชมพูเข้มสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็กระดูกของใบนะคะก็ยังไม่ค่อยจะเป็นสี แดงหรือสีชมพูเข้มนะคะแล้วก็จุดแต้มของเขาก็ยังเป็นสีจางๆอยู่นะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะใบใหม่ออกมานะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะสะดือของเขานะคะก็จะมี สีชมพูเข้มหรือสีแดงมากขึ้นนะคะแล้วก็กระดูกของใบหรือเส้นของใบก็จะออกเป็นสีแดงเลยนะคะหรือสีชมพูเข้มกระจายนะคะตามเส้นใบหรือกระดูกของใบนั่นเองนะคะจุดแต้มของเขานะคะก็จะมีสีแดงหรือสีชมพูเข้มมากขึ้นนะคะอันนี้คือลักษณะใบของบอนสีเพชรพิรุณนะคะ ส่วนใต้ใบนะคะส่วนใต้ใบของเขานะคะก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะอ่าก็จะมีสีชมพูเห็นไหมคะ ขึ้นตรงนี้นะคะดูใบนี้นะคะเห็นไหมคะถ้าเวลาผ่านไปมากขึ้นนะคะความเข้มของเขาใต้ใบนะคะสีชมพูเข้มหรือสีแดงเนี่ยจะเข้มเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ขอบใบนะคะขอบใบของบอนสีเพชรพิรุณนะคะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะขอบใบของเขานะคะจะ ออกเป็นสีแดงนะคะออกเป็นสีแดงนะคะ ถ้าใบแรกๆก็จะดูลำบากหน่อยนะคะเพราะว่า ใบของเขายังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าใบหลังๆที่ออกมานะคะขอบใบของเขานะคะจะออกเป็นสี แดงหรือสีชมพูนะคะเข้มให้เรามองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือ ลักษณะใบของบอนสีเพชรพิรุณนะคะต่อไปเรามาดูลักษณะลำต้นและก้านของ บอนสีเพชรพิรุณนะคะซึ่งถ้า บอนสีเพชรพิรุณ ที่ยังอายุไม่มากนักนะคะจะมีลำต้นนะคะและก้านของเขาจะออกเป็นสีเขียวก่อนนะคะแล้วก็มีจุดดำเล็กๆนะคะกระจายทั่วก้านนะคะ อันนี้คือลักษณะลำต้นและก้านของบอนสีเพชรพิรุณนะคะถ้า ออกมาแรกๆนะคะจะเป็นลักษณะสีเขียวก่อนนะคะแล้วก็มีสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะเป็นจุดเล็กๆนะคะกระจายทั่วลำต้นหรือก้านนั่นเองนะคะส่วนต้นที่ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ต้นนี้นะคะที่งอกมาใหม่นะคะ ก้านและลำต้นของเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ มีความเข้มของสีดำมากขึ้นนะคะ อันนี้คือลักษณะลำต้นและก้านของบอนสีเพชรพิรุณนะคะ ซึ่งอันนี้อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีลำต้นและก้านเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ปนดำนะคะ จนสุดก้านเลยนะคะ แต่เมื่อ โตมากขึ้นนะคะ ก้านของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลอมดำนะคะ วันนี้นะคะก็ได้พาทุกท่านนะคะมารู้จักนะคะบอนสีเพชรพิรุณนะคะ ว่ามีรูปลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวเองนะคะซื้อมาสะสมนะคะ แล้วก็ มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รู้จักว่า บอนสีที่มีลักษณะอย่างนี้นะคะ ชื่อว่าบอนสีเพชรพิรุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ